นี่ไปนี่
อันนั้นเดซ่า
ไม่ไม่มา
อายิโนโมโตะเดซ่า
โรงเรียน
แน่ในนี้
น้ำตาลด้วย
น้ำตาลน้ำเนี่ย
อันเยอะเยอะสิมันก๋วยเตี๋ยวที่เป็นหมันมันเป็นเอา
เบิ่งหนูก๋วยเตี๋ยวทางนี้กับทางเฮาแต่
ทางมาหาสวยเพิ่นเด้อ
เออ กินมาเบิดเออ
ว่าบ่กินไก่
อันคนละตัวก็จะกินคนเดียวเนาะ
ดูซิว่า
อึดแนวกินเด้อทั้งที่
ก๋วยเตี๋ยว ร้อยเอ็ดกับก๋วยเตี๋ยวสกลที่ไหนอร่อยกว่ากัน
ไปบ้านแล้วก็พันมาป้า
เอาปากซอปาก
เอาคนละคนก็อิ่มเนาะ
ปากขวดลงต่ำๆก็ยันหมูเห็น ใส่สุรสหลาย
อิ่มค่ะอิ่มกาแฟเนี่ยกินได้เรื่องน้ำ
เขาอันบิวเว่าอยู่อันไอ้ติ้วโทรไปหาเพิ่นคือบ่เห็นมาเล่นน้ำข่อย ตอนอยู่เทิงเห็นไอ้ติ้วโทรไปอยู่มาหาข่อยอยู่แล้วบอกเรามาเล่นเราก็บ่เห็นมาซะดอกมันบ่ว่างติก็เลยว่าติ
ก็เห็นก็ทำเยอะ
เขาเรียกมาอยู่
ฮะ
เขามาอยู่เขาเรียก
ติ้ว
เหลว
หลิวมาอยู่เด้ มาอยู่ว่างช่วง ช่วงเดือนหลังๆ มาสองมื้อสามมื้อมาสองมื้อ
ปลาแดกขวดเคยอยู่บอกมีบ่ปลาแดกขวด
นั่นน่ะอยู่หั่นน่ะ
สิริพร
เออนั่นล่ะ
โอ้อยู่ทางพี่ยายสิริพรดังบอก
สิริพรมาใส่ซื้อ
มันมีหลายยี่ห้อ
ทางเฮาบัดยายอันนั้นเนาะ
เออใช่
ปลาร้า
แม่บุญล้ำ
แม่บุญล้ำปลาร้าอีล้ำ
ก็บางคนจะเรียนเออเอานางนางอะเหรียญแม่เหรียญ
เออ
นางอะไร
ชิมมึงก่อน
ไม่รู้สิริพร
อีลำแซ่บกว่า
บอก
อันนี้ออกสมด้วยนี่
ตัวก็สะอาดนะ
นะครัวเราสะอาดสะอ้านครับ แบบนี้ฮะนอนอยู่นี่ก็ได้บ่ต้องเข้าในเฮือนดอก มันแปลนเพื่อนค่อยพัดมีแต่ปูนก็คืออันก็เป็นจะเทื่อที่ปุ่นมากกูมือ
เบิ่งในถังแก๊สจนได้ใส่กุญแจไว้
เป็นเป็นแบบใดโจรบะ
มีแต่เซียนมา
เออ
มาระบาดครับ
เออคือคนมันฮ้อน
ไว้เถอะใส่เถอะบ่
แล้วอยู่ในนี่มากินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อบัดในป้านี่ก็เป็นตักทาก็มาหุงได้ใจแล้ว
อันนี้อันนี้จ้ะ
อันนี้นี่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 ทุกอันอันนี้อันนี้
บ่
คอยบ่เคยกินอันนี้นะอีดีได้เราบ่เคยได้อยู่ในเฮือนแล้ว
เอาซ่อมมาซั่น.